สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้วันที่ หก เดือน หก ปี หกหก บรรยากาศตลาดคริปโตก็หกขมั่มค่อมคเมนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ หลังจากที่มีข่าว SEC กลตสหรัฐอเมริกา ยื่นฟ้อง Exchange Binance และ ซี อี โอ พี่ตี ซี ซี เมื่อคืนนี้ประมาณ สี่ห้า ทุ่มเวลาไทย ทาง SEC เขาออกมาประกาศประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่า Binance และ ซี อี โอ พี่ตี ซี ซี เนี่ย ได้กระทำความผิดในรูปแบบของการหลอกลวง การกระทำในลักษณะของการมีผลประโยชน์ทับซ้อน การปกปิดข้อมูล การใช้ช่องทางหลีกเลี่ยง การตรวจจับให้บริการผู้ใช้ในสหรัฐอเมริกา นักลงทุนควรหลีกเลี่ยงการใช้บริการกับแพลตฟอร์มที่ดำเนินกิจการอย่างผิดกฎหมาย นั่นคือฝั่งของ SEC นะครับ ออกมาเตือน พอ SEC ออกมาเตือน พี่ตี ซี ซี รีบออกมาทวีต แกออกมาทวีตหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขสี่ก็คือ ignore เอฟ ยู ดี นะครับ อย่าไปสนใจ เอฟ ยู ดี อย่าไปสนใจข่าวปลอม อย่าสนใจการโจมตีอุตสาหกรรมคริปโต ทีมงานของ Binance กำลัง stand by เพื่อดูแลระบบการใช้งานให้เป็นไปอย่างราบรื่น ทั้งการฝากการถอนนะครับ เราจะออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ได้ข้อมูลและรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับ คือตอนนั้นเนี่ย สื่อข่าวออกมาแล้วนะครับ แต่ทาง Binance ยังไม่ได้ข้อมูลอย่างชัดเจน พี่ตี ซี ซี ก็ออกมาทวีตถึง User ให้ User สบายใจนะครับ ในกรณีที่อาจจะมีคนรีบถอนเหรียญออกจาก Exchange หรือเปล่าเนี่ย ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่น สรุปคำฟ้องนะครับ SEC ฟ้อง Binance สิบสาม ข้อหา ซึ่งเราทราบดีช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซี เอฟ ที ซี เพิ่งฟ้อง Binance dot ยู เอส นะครับ แต่วันนี้ ทาง SEC เขา ถอนรากถอนโคน ฟ้อง Binance dot ยู เอส Binance dot com ฟ้อง พี ที ซี ซี ซึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตลาดเจ้าหลายคนเตรียมใจไว้แล้วนะครับ SEC ทำแล้วสองอย่าง ฟ้องกับกำลังจะฟ้องนะครับ ก็หลายโปรเจกต์หลายแพลตฟอร์มนะ ถ้าไม่โดนฟ้องก็โดนใบแดงไปแล้วนะครับ รอบนี้เป็นของ พี ที ซี ซี ทีนี้เรามาพูดถึง สิบสาม ข้อหาแบบคร่าวๆนะครับ สิบสาม ข้อหาเนี่ย จริงๆมันมาจาก สาม ประเด็นหลักๆนะครับ แล้วก็ถูกถอดมาเป็น เหมือนกับข้อหาย่อยๆนะครับ ประเด็นหลักๆข้อที่หนึ่งนะครับ SEC เขาบอกว่า Binance และปฏิบัติการของ Binance เป็นปฏิบัติการในรูปแบบของตลาด Security หรือแพลตฟอร์มการซื้อขาย Security ที่ไม่ได้จดทะเบียนกับ SEC ประเด็นที่สอง Binance เสนอขายสินทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนกับ SEC เรื่องเดิมๆนะครับ รวมถึงการให้บริการด้านการ staking service ผ่านแพลตฟอร์ม โดยมิได้รับอนุญาต แถมยังมีการออกโทเค็น การเสนอขายโทเค็นที่ผิดกฎหมายหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา เช่น บี เอ็น บี Token และ บี ยู เอส ดี Stablecoin นะครับ บี เอ็น บี หลายคนเข้าใจดีว่าวันหนึ่งอาจจะโดนนะครับ แต่ Stablecoin บี ยู เอส ดี เนี่ยหลายคนงงว่า SEC ฟ้องได้ไงนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ Binance ปกปิดและบิดเบือนข้อมูล เรื่องการจัดเก็บสินทรัพย์ของลูกค้า นั่นคือ สาม ประเด็นหลักๆนะครับที่ถูกแยกออกมา คือประเด็นที่สามเนี่ย มันมีการพูดถึง Binance ในลักษณะที่ว่า Binance commingling customer funds นะครับ commingling ก็คือเหมือนกับเอาเงินของลูกค้าเนี่ยมาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนของใครบางคนของนิติบุคคลหรือของ ซี อี โอ โดยที่ user โดยที่ลูกค้าไม่รู้นะครับ SEC กล่าวหาว่า Binance เนี่ย ใช้ fund ของลูกค้าหรือใช้เหรียญของลูกค้าในการ inflate ในการดัน volume บน exchange binance dot U S นะครับ ก็คำร้องทั้งหมดเนี่ย มีเหรียญและมีโปรเจกต์ที่ติดร่างแหไปด้วยนะครับ เหรียญที่ติดร่างแหหรือเหรียญที่ SEC กล่าวในคำฟ้องว่าเป็น Security มีดังนี้นะครับ Solana Cardano Polygon Matic Filecoin Atom Cosmos Sand Sandbox Mana Decentraland Algorand Axie Infinity Cody ก็โดนไปด้วยนะครับ ก็การฟ้องครั้งนี้เป็นการฟ้องแบบดาวกระจาย สองเหรียญใหญ่ๆที่เขาไม่พูดถึงคือ Bitcoin กับ อี ที เอช นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นการฟ้องแบบครอบจักรวาลนะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เวลาหน่วยงานภาครัฐ ฟ้องเอกชน ฟ้องนิติบุคคล ก็จะฟ้องแบบครอบจักรวาลเหมือนเหมือนเราจดทะเบียนนิติบุคคลนะครับ จดแบบครอบจักรวาลนี่ก็ฟ้องแบบครอบจักรวาล เอ่อเพราะอะไร เพราะเขารู้ดีว่าฟ้อง สิบ ข้อหาอาจจะถูกยก แปด ข้อหาก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ฟ้อง สิบสาม ข้อหาเนี่ย มันก็นะกฎหมายในเรื่องของ Security ก็ยังไม่ชัดเจนนะอาจจะติด หนึ่ง หรือ สาม ข้อหาที่เหลือศาลอาจจะยกฟ้องก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องมีในเรื่องของการสืบพยาน การสืบข้อเท็จจริง Discovery Phase นะครับ อย่าง Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย ขนาดเหรียญเดียวเนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย ใช้เวลาสืบพยานเป็นปีเนี่ย และเนี่ย สิบสาม ข้อหาเนี่ย ผมว่ายาวนะครับ ทีนี้มาพูดถึงประเด็นหลักๆที่นักลงทุนค่อนข้างเป็นห่วงนะครับ ประเด็นที่หนึ่งคือ ทาง SEC เนี่ย แน่นอนอย่างที่เราพูดไปนะครับ เขากล่าวหาว่า สิบ โทเค็นที่เราพูดเมื่อสักครู่เนี่ย เป็น Security นักลงทุนเป็นห่วงว่า ในกรณีที่สมมติ Binance ถูกยกฟ้องหรือ Binance จ่ายและจบนะและคดีนี้จบไปเนี่ย สิบ เหรียญนั้น อาจจะโดนเรียกสอยทีละทีละโปรเจกต์หรือเปล่า นักลงทุนเป็นห่วงตรงนี้นะครับ ประเด็นที่สองคือ Binance ถูกกล่าวหาว่า commingling customer fund ที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ การลักลอบใช้ ทรัพย์สินของลูกค้าในการปั่น volume บน Binance dot U S โดยใช้ trading firm ที่ชื่อ Sigma นะครับ เขาบอกว่า trading firm เนี้ยเป็น trading firm ที่พี่ตี ซี ซี control อยู่นะครับ คำกล่าวหาแบบนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับ คำว่า commingling customer funds หรือการแอบเอาเหรียญลูกค้ามาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนเนี่ย ล่าสุดถูกใช้กับ Exchange เอฟ ที เอ็กซ์ แต่วันนี้ทาง SEC ใช้ commingling funds ในการกล่าวหา พี ที ซี ซี และ Exchange Binance ส่วนประเด็นที่สามที่ตลาดค่อนข้างเป็นห่วงนะครับ มันมีการหยิบยกคำพูดของ เอ่อคำพูดหรือการทวีตของคนที่เคยมีส่วนร่วมหรือมีส่วนร่วมกับ Exchange Binance ยกตัวอย่างนะครับ คุณ Brian Brooks อดีต ซี อี โอ ของ Binance เคยออกมาให้การว่า ตอนที่เขาทำงานอยู่กับ Binance เนี่ย เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นหุ่นเชิดมากกว่านะพี่ตี ซี ซี control ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ Binance Chief Compliance นะครับ หรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการด้านกฎระเบียบของ Binance เนี่ย เคยออกมาพูดตอนปี สองพันสิบแปด เขาบอกว่า เราเป็น Exchange ที่ดำเนินกิจการในสหรัฐอเมริกา โดยที่ไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับ หรือ ดำเนินกิจการโดยที่ไม่มี license ไม่มีไม่มีใบอนุญาตจาก SEC จากกลตนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ย นักลงทุนไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะเป็นการกล่าวหาที่ค่อนข้างแรงนะครับ เป็นการ เอ่อเอาพยานที่นักลงทุนไม่รู้ว่าเขาเคยพูดไว้จริงหรือไม่จริง หรือคำพูดนั้นถูกถอดออกมา จาก บทความอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ แต่มันเป็นคำกล่าวหาที่ ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็แน่นอนทาง Binance ออกมาตอบโต้ยาวมากๆนะครับ ทางโฆษกเขาออกมาพูดประมาณว่า เอ่อ เราปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะ เอ่อ เราพยายามติดต่อ SEC ร้องขอในเรื่องของกฎระเบียบนโยบายที่ชัดเจน แต่ SEC ทอดทิ้งเราไม่เคยออกมาชี้แจง SEC เลือกที่จะดำเนินคดีนะเพราะนั้น เราก็พร้อมที่จะต่อสู้นะทาง Binance พร้อมจะต่อสู้ คือ การตอบของ Binance เนี่ยยาวเฟื้อยเลยนะครับ คล้ายๆการตอบของ Exchange Coinbase Coinbase เคยร้องขอให้ SEC ออกมาชี้แจงความชัดเจนในเรื่องของอะไรเป็น Security ไม่ใช่ Security เนี่ย SEC ก็ยื่นแต่ใบแดง แล้วก็ไม่ไม่ออกมาชัดเจน จนกระทั่งล่าสุดศาลร้องขอให้ SEC ออกมาชี้แจง SEC บอก เราไม่รีบนะในเรื่องของกฎระเบียบ Security กฎระเบียบคริปโตเนี่ยเราจะค่อยๆทำค่อยๆศึกษาเพื่อออกกฎระเบียบอย่างชัดเจนในอนาคตนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลผมเล่าแบบคร่าวๆภาษาชาวบ้านแบบเนื้อๆนะครับไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของ มาตรากฎหมายปลีกย่อยนั้นเพื่อน ทีนี้ พอข่าวนี้มันพองตัวนะครับ เหล่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังในวงการคริปโตก็ออกมาให้ความเห็นนะครับ คนที่มีคนพูดถึงมากที่สุด ก็คุณชาวฮอสกินสันป๋าชาวของเรานะครับ ป๋าชาวแกออกมาทวีตประมาณนี้นะครับแกบอกว่า ผมเข้าไปอ่านคำฟ้องแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหน้าเนี่ยผมเข้าไปอ่านแล้ว ได้กลิ่นเหมือนปฏิบัติการนี้น่าจะเป็นปฏิบัติการที่เปิดทางสำหรับ ซี บี ดี ซี หรือเปล่านะเปิดทางให้ สกุลเงินดิจิตอลของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า แถมภาครัฐเนี่ย ยังจับมือกับแบงก์ใหญ่ๆอีกหลายแบงก์นะครับภาครัฐจะได้ control ประชาชนง่ายๆหรือเปล่านะครับนั่นคือ คำพูดที่ผมถอดออกมาจากป๋าชาวฮอสกินสันนะครับแกออกมาทำคลิปวิดีโอออกมาพูดถึงสิ่งที่แกมองแล้วไม่แฟร์นะครับการปฏิบัติงานของ SEC เนี่ยเหมือน SEC ถูกใช้เป็นเครื่องมือสำหรับใครบางคน เพื่อผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเปล่านะครับนั่นคือสิ่งที่ป๋าชาวรู้สึกมีเงื่อนงำนะครับแกสงสัยอยู่ เพื่อนสมาชิกในช่องก็ออกมาให้ความเห็นนะครับท่านนี้บอกว่าโมโหจริงๆ SEC เฮ้ย นายแกรี่นายดีลกับใครวะตรงนี้มีคนถามเยอะนะครับทั้งไทยและเทศเนี่ยคนสงสัยเยอะว่าประธานแกรี่ดีลกับใครแกเล่น short หรือเปล่าหรือช้อนของหรือเปล่านะครับ ใครก็ได้เอาแกรี่เกนสเลอร์ไปทิ้งทีไม่กำหนดกรอบควบคุมให้ชัดเจนเอะอะฟ้องอย่างเดียวตัวปั่นตลาดตัวจริงต้องยกให้ตาแกรี่ ท่านนี้บอกว่าคุณบอลน่าจะเชิญคุณแกรี่มาทานอาหารไทย ยำตีนที่นี่อร่อย ก็ น่าจะพูดถึงอาหารนะครับ ไม่แน่ใจว่าแกทานเผ็ดได้หรือเปล่าแต่ถ้ามาเมืองไทยเนี่ย ควรจะพาไปร้านดั้งเดิมนะครับร้านที่แบบ ตามหลืบตามซอยที่ อาจจะไม่ค่อยมีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ แล้วก็ เอาเด็กที่เพิ่งพอร์ตแตกพอร์ตระเบิดไปสักสิบคนไป ดูแลแขกบ้านแขกเมืองช่วยถือเป๋านะครับก็ว่ากันไป คดีนี้ส่วนตัวผมมองว่ายาวนะครับใช้เวลานาน ส่วนตัวผมมองว่าสุดท้ายเรื่องก็เงียบนะครับ แต่แน่นอนในสหรัฐอเมริกาเนี่ย exchange โปรเจกต์ต่างๆทยอยออกนอกประเทศนะครับ ฮ่องกงไชน่าเราทราบกันดีนะหลายบริษัทหลาย exchange เตรียมขอใบอนุญาตประกอบกิจการในฮ่องกง ผมว่าฝั่งฮ่องกงเขายิ้มแล้วนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับต้องมีอัปเดตในเรื่องนี้คดีความนี้ต้องมีอัปเดตออกมาอีกเยอะอีกยาวนะครับเราอาจจะเห็น Bitcoin ไป ห้าหมื่น ดอลลาร์แสนดอลลาร์ก่อนคดีจบก็ได้นะครับเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม